สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำรีวิวนะครับไอตัวนี้รีวิว ไอตัวไฟฉายนะครับ เป็นไฟฉายตะเกียงครับรุ่นรุ่นใหม่ครับ ตัวนี้ ได้มาจาก ตลาดนัดนะครับ ครับ คราวนี้ขอสงวนราคาครับ ครับ <laughs> เพราะราคาก็ไม่แรงมากครับตัวนี้เห็นมันสวยดีครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ ภาษาอังกฤษไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งครับ ครับ น่าจะเป็นจากีนะครับ วาย ดี เจ็ดเจ็ดสามเจ็ด รุ่น แอล อี ดี นะครับ เป็นตะเกียงรุ่น สอง วัตต์ ยี่สิบสี่ เลสครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตะเกียงที่ใช้เวลา ไฟดับก็ได้นะครับ ส่องสวนก็ได้ หรือว่าจะใช้ เดินทางก็ได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้ รีวิวนะครับ แกะดูลองของใหม่นะครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับตัวนี้ นี่เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับมาแล้วนะครับ ตัวนี้ ของใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ นี่ครับของใหม่นะครับ ครับสายชาร์จนะครับ แถมสามสายชาร์จมาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ผมเห็นประโยชน์ของมันก็เลยก็เลยซื้อมาลองครับ ตัวนี้นี่ครับ ผมแกะถุงพลาสติกครับ นี่เลยครับ <laughs> ตัวนี้เป็น นี่ครับที่ไว้เสียบสายชาร์จนะครับ การชาร์จก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้ก็ เสียบปลั๊กตัวนี้ครับนี่ครับ ก็เสียบชาร์จไฟปกติ รุ่นนี้ไม่มีไฟบอกนะครับ ว่าเต็มไม่เต็มนะครับ รุ่นนี้ต้องดูเอาเองครับ ก็น่าจะชาร์จประมาณสักครึ่งวันหรือไม่ก็สาม สามชั่วโมงครับ นี่ตัวนี้ผมมาดูวิธีใช้นะครับ หลังจากชาร์จชาร์จไปแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ ด้านบนนะครับ ด้านบนตัวนี้นี่ครับ นี่เลยครับ มีขาหิ้วนะครับ ปิดล็อกตัวนี้ครับ นะครับ ตัวนี้ ปรับได้รอบทิศทางนะครับ ตัวนี้ นี่เลยครับ ปรับได้รอบทิศทางนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ถ้าจะส่องเข้าสวนกดสวิตช์ครับ นี่เลยครับ ตัวนี้เป็นไฟสปอตไลท์ครับ เตะฟุตบงฟุตบอล เข้าสวน ส่องผักส่องไม้ไฟดับเป็น เหมือนสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้หมุนรอบทิศทาง ตัวนี้มีที่ห้อยครับ มีที่ห้อยตัวนี้เราก็ห้อยได้นะครับ ตัวนี้ห้อย ห้อยกับกิ่งไม้หรือว่า อะไรก็ได้ครับที่เราห้อยได้ครับ ก็แขวนนี่ครับ นี่เลยครับ ส่อง ส่องสว่าง ทีนี้เรามาดู เวลาไฟดับ นี่เลยครับ นี่ครับ วางครับ เป็นตะเกียงครับ กดอีกทีครับ ไฟด้านล่างจะดับ นี่ครับ ขึ้นมาขึ้นมาบนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ได้มาจาก ตลาดนัดหรือคลองถมอะไรก็ว่าไปนะครับ <laughs> ส่วนราคาไม่ไม่ขอสงวนนะครับ <laughs> เป็นความลับ <laughs> แต่ถือว่าไม่ไม่แรงมากครับ นี่เลยครับ ตะเกียงรุ่นใหม่อเนกประสงค์ครับ นะครับเอาไว้ใช้เวลาไฟดับ นะครับ เข้าสวน เข้าป่าเดินทางพกกับรถนี่ครับได้สบาย จะลองหมุนให้ดูนะครับ ตัวนี้นี่เลยครับ ตัวนี้ เตะบอลครับ กดมาครับนี่ครับส่องสปอตไลท์ แขวนได้สบายนะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้ ลงมา เป็นตะเกียงครับครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาทำรีวิว ไฟฉายชาร์จไฟแบบรุ่นตะเกียงนะครับ เดี๋ยววันหน้าคลิปหน้ามีสินค้าตัวใหม่ยังไงที่ได้มา เดี๋ยวมาทำรีวิวให้ชมกันนะครับ ฝากติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาทำรีวิวให้ดูนะครับ ทุกวันนะครับ หรือเว้นวันครับ <laughs> แล้วแต่ได้อะไรมาใหม่ ครับ วันนี้ก็มาทำรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ